สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวเก่าแล้วพี่น้อง ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัย ซ้อแอน อรดี พี่น้อง ซ้อแอนกับบอสบอยศิริชัยสุดปังพี่น้อง ซ้อแอนแล้วก็โพสต์ขอบพระคุณคณะเจ้าภาพและผู้จัดทุกๆ ท่านนะคะ บอสบอยแล้วก็โพสต์วันนี้ผู้จัดแจ้งวงอรดีมีทำสัญญางานเข้ามาเพิ่มเติม 10 กว่าคิว และงานพรีเซนเตอร์อีก ส่วนใจเกินร้อยเพิ่มมา 3 คิว ไปต่อแบบยาวๆ ทั้งสองวงครับ ขอบคุณทุกท่านที่ไว้ใจใจดีกับพวกเราครับผม พี่น้อง สุดยอดคักพี่น้องจ๋า หมอลำใจเกินร้อยกับวงอรดีแบรนด์สุดปังพี่น้อง ดีใจกับบอสบอยซ้อแอน ยายนิวกะขออนุญาตบอสบอยกับซ้อแอนอ่านคอมเมนต์แฟนคลับสู่ฟังเด้อพี่น้อง สุดยอดค่ะ ชอบมากๆ ทั้งคู่ค่ะ ปังๆ นะคะพี่น้อง สุดยอดค่ะ สุดยอดมากจริงๆ ค่ะ ใจเกินร้อย อรดีแบรนด์ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ทั้งสองวงตลอดไปนะคะ ปาดพี่น้องสุดยอดค่ะอีหลีพี่น้องจ้า ดีใจกับบอสบอยซ้อแอน เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เลยจ้า สุดยอดจริงๆ ค่ะ ทั้งสองวงเลย ท่านนี้ก็ว่า สุดยอดมากค่ะ ใจเกินร้อย อรดีแบรนด์ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ด้วยนะคะ ดีใจกับน้องบอยน้องแอน แม่นอีหลีพี่น้องจ้า บอสบอยกับซ้อแอน สุดยอดค่ะอีหลีพี่น้อง เฮงๆ ปังๆ ไปทางใดแฟนคลับก็มาให้กำลังใจล้นเวทีทุกสนามเลยเด้อพี่น้อง ดีใจกับบอสบอยซ้อแอน คู่สร้างคู่สม คู่บุญคู่บารมี ซัพพอร์ตซึ่งกันและกัน เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เนาะพี่น้อง ทั้งสวยทั้งหล่อทั้งหุ่นดีหน้าตาดี พูดจาดี ทัศนคติดี โอ้ย สุดยอดคักอีหลี ทั้งบอสบอยซ้อแอนพี่น้อง ครอบครัวเพิ่นก็มีความสุขดีใจนำเพิ่นพี่น้องจ้า เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ไปเลยจ้า สุดยอดเลยค่ะ ซ้อแอนคนสวย คุณเก่ง คุณมีสมบัติทุกอย่างอยู่ในตัวเองครบ ขอให้ดังๆ ปังๆ นะคะ ทั้งอรดีแบรนด์ หมอลำใจเกินร้อย ทั้งสองวงเลยค่ะ สุดยอดมากจริงๆ แม่นอีหลีพี่น้องจ้า ยินดีกับบอสบอยซ้อแอนด้วยค่ะ มีเจ้าภาพมาทำสัญญาทั้งสองวง ขอให้มีงานดังๆ ปังๆ เข้ามาตลอดอย่างต่อเนื่องนะคะ คุณบอยกับคุณแอน มีจิตใจดีมีเมตตากับน้องแฝดมาเลี้ยงอย่างดี ซึ่งเป็นบุญใหญ่ที่ได้ให้ชีวิตใหม่กับน้องๆ บุญจึงหนุนนำให้เจริญรุ่งเรืองทั้งผลงานที่มานำเสนอเจ้าภาพและแฟนเพลงที่ยิ่งใหญ่และสวยงามทั้งชุดการแสดงชุดแดนเซอร์ ย่อมได้รับความเมตตากลับเป็นล้านเท่าค่ะ สุดยอดมากจริงๆ ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ นะคะ หมอลำใจเกินร้อยและอรดีแบรนด์สุดปังจริงๆ ค่ะ แม่นอีหลีพี่น้องจ้า ก็ขอให้บอสบอยซ้อแอน เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เด้อจ้า เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง พร้อมทั้งทีมงานสุผู้สุคน พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนพร้อมเด้อจ้า อยู่ดีมีแฮง เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ตลอดไปจ้า พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย